สวัสดีค่ะ แอดหวานเองค่ะ episode นี้นะคะเรามาต่อกันตอนที่ 10 ของเรื่องน้ำตาสวรรค์ ก็เจียงฟั่นรู่นะคะ ได้ออกมาตามหาตู้เสี่ยวชู เห็นออกมานานแล้ว นี้เมื่อเธอออกมาแล้วเห็นว่าเหลยยู่เจิงก็อยู่ที่นั่นด้วย ก็รีบยิ้มนะคะ เข้ามาทักทายทันทีเลย แล้วก็บอกกับเหลยยู่เจิงว่าวันนี้เธอพาตู้เสี่ยวชูมาพบกับคู่ค้าด้วยกัน แล้วก็เพื่อให้มาดื่มแทนเธอโดยเฉพาะเลยเหลยยู่เจิงก็พูดเตือนขึ้นมาว่างั้นก็อย่าดื่มมากเกินไป แต่ว่าตอนที่พูดนะคะ ดวงตาของเหลยยู่เจิงเนี่ยมองไปที่ตู้เสี่ยวชูค่ะ หลังจากนั้นต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปงานเลี้ยงของแต่ละคน ในตอนท้ายของงานเลี้ยงอาหารค่ำนะคะ เจียงฟ้านลู่เนี่ยเธอก็ไม่ได้ไปส่งตู้เสี่ยวชูค่ะ ตู้เสี่ยวชูขอเดินรับลมกลับเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยตู้เสี่ยวชูก็จึงเดิน บนถนนมาเรื่อยๆคนเดียว นี้เหลยยู่เจิงพระเอกค่ะขับรถผ่านมาอย่างตั้งใจ เอางี้แอดว่าผ่านมาอย่างตั้งใจนะคะ แล้วก็มาจอดรถข้างๆนางเอก แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปส่งที่บ้าน แต่ตู้เสี่ยวชูก็บอกว่าไม่เป็นไร เธอเดินเองได้อยากรับลมด้วย เหลยยู่เจิงก็เลยเตือนค่ะ คือขู่นะคะ ขู่ขึ้นมาว่า ขู่ตู้เสี่ยวชูว่าแถวเนี้ยต้องระวังการถูกปล้นนะ ปล้นบ่อย กลางคืนอันตราย มีข่าวแถวนี้บ่อย ปล้นแล้วก็ฆ่า ยัดใส่ลงไปในกระสอบแล้วนำไปโยนทิ้งในแม่น้ำห่วงผู้นะคะ นี่ ตู้เสี่ยวชูค่ะนางเอกได้ยินก็ตกใจกลัวก็ไม่อยากจะถูกฆ่ายัดกระสอบนะคะ ก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปในรถของพระเอกทันที ตู้เสี่ยวชูที่ดื่มเหล้าเมาค่ะ เข้าไปเยอะในวันนี้นะคะ ในงานเลี้ยงก็มองเหลยยู่เจิงแล้วก็เริ่มวิจารณ์ว่าเนี่ยคือเมานะคะ ก็เลยวิจารณ์เจ้านายได้ เริ่มวิจารณ์ว่าคุณน่ะรู้ไหมว่าคุณน่ะเป็นคนยังไงในสายตาของคนอื่น คุณน่ะมันมีหัวใจเป็นก้อนหิน คุณน่ะเป็นก้อนหิน เย็นชาไม่มีจุดเจ็บปวด เลือกที่จะปิดตัวเองอยู่แต่ในเปลือกหอย แล้วก็ไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง ก็เลยยู่เจิงค่ะที่กำลังขับรถอยู่นะคะ มือก็ไม่ว่างไง ก็เลยไม่ได้ปกป้องตัวเองนะคะ ก็ปล่อยให้ตู้เสี่ยวชูวิจารณ์เขาต่อไป ตู้เสี่ยวชูก็เอานิ้วของเธอค่ะไปจิ้มนะคะ ไปจิ้มที่หน้าอกด้านซ้ายของเหลยยู่เจิงพระเอก แล้วก็พูดว่าเนี่ย ตรงเนี้ยของคุณน่ะมันเป็นก้อนหิน โอ้นางเอกเราโกะมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เธอก็ดึงมือเธอออกมาจากหน้าอกนะคะ ของพระเอก แล้วก็ ในท้ายที่สุดเนี่ยตู้เสี่ยวชูก็พูดขึ้นมาว่าเธอเหนื่อยมากเลยเหนื่อยล้ามากฉันเหนื่อยเหลือเกินและตู้เสี่ยวชูค่ะก็เอนตัวนะคะลงเบาะรถแล้วก็หลับไปทันทีเลยพระเอกก็มองนางเอกแบบอ่อนโยนนะคะ โอ้ย ดีค่ะเคมีดีงามต่อนะคะภาพตัดมาทางด้าน ซือฉีบ้างเพื่อนสนิทนางเอกที่รอจนดึกก็ยังไม่เห็นว่าตู้เสี่ยวชูจะกลับมานะคะหลังจากเลิกงานเนี่ยเธอจึงโทรไปหาฉินเฟยค่ะเพื่อจะสอบถามแล้วก็ฉินเฟยก็บอกว่าตู้เสี่ยวชูยังออกไปทำงานล่วงเวลาอยู่เลยก็ในเวลาเดียวกันนั้นเองค่ะที่ด้านล่างของตึกนะคะเหลยยู่เจิงขับรถมาถึงที่พักของตู้เสี่ยวชูแล้วแหละแต่เขาไม่ได้ปลุกตู้เสี่ยวชูไงเพราะว่ากลัวว่าจะรบกวนนางเอกนะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็จึงปกป้องเธออยู่อย่างเงียบๆค่ะคือนั่งในรถนะคะนั่งมองหน้านางเอกที่หลับไปเรื่อยๆจนกระทั่งตู้เสี่ยวชูรู้สึกตัวค่ะก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เลยรีบนะคะรีบบอกลาเหลยยู่เจิงนี่ก่อนจากไปค่ะตู้เสี่ยวชูก็เตือนเหลยยู่เจิงว่าให้ปล่อยภาระในหัวใจของเขาออกไปบ้างเพื่อที่จะได้ก้าวต่อไปคือก้าวไปข้างหน้าอย่างง่ายดายมากขึ้นนะคะก็คือให้เปลี่ยนความเศร้าเรื่องเศร้าจนหลงเป็นพลังใจในการมีชีวิตอยู่ต่อนั่นเองค่ะ เช้าวันถัดมานะคะตู้เสี่ยวชูก็มาทำงานแต่เช้าตรู่แล้วก็บังเอิญพบกับหลินเซียงหยวนที่หน้าลิฟต์ค่ะทางด้านเจียงฟันลู่นะคะแล้วก็เหลยยู่เจิงก็มาถึงพอดีเพราะฉะนั้น4คนค่ะรอลิฟต์กันอยู่นะคะตู้เสี่ยวชูก็ถอยถอยถอยแล้วก็ตั้งใจจะไปหลบยืนด้านหลังเพราะว่าไม่ต้องการจะไปลิฟต์ตัวเดียวกันกับทุกคนค่ะทีนี้เมื่อลิฟต์นะคะมาถึงแล้วเนี่ยเหลยยู่เจิงค่ะก็เรียกตู้เสี่ยวชูขึ้นมาด้วยกันเจียงฟานลู่ก็แสดงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อหลินเซียงหยวนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยเข้าไปอยู่ในลิฟต์ตัวเดียวกันค่ะ <laughs> ทีเนี้ย ภายในลิฟต์นะคะเหลยยู่เจิงเขาก็คือพระเอกเนี่ยจงใจค่ะเปิดเผยว่าเมื่อคืนเขาไปส่งตู้เสี่ยวชูกลับบ้านนี่เจียงฟันลู่ค่ะที่ได้ยินนะก็รู้สึกหงุดหงิดมากเลยเจียงฟันลู่ก็จึงได้พูดกับตู้เสี่ยวชูอย่างแบบกระแทกเสียงนะคะแบบรุนแรงรุนแรงทันใดนั้นเองค่ะไฟมันดับในลิฟต์นะคะโอ้โหทุกคนก็แบบกรี๊ดกันเลยตกใจตู้เสี่ยวชูก็จับแขนของเหลยยู่เจิงพระเอกเอาไว้ตามสัญชาตญาณค่ะส่วนหลินเซียงหยวนเขาก็ประคองเจียงฟันลู่เอาไว้นะคะก็ซึ่งพอไฟเปิดขึ้นมาพรึบก็ยิ่งทำให้เจียงฟันลู่คือหึงค่ะอิจฉาแล้วก็โกรธนางเอกมากขึ้นไปอีกนะคะที่แบบไปจับแขนคนที่นางเล็งอยู่นั่นเองแล้วก็ เจียงฟันลู่ก็ตั้งใจที่จะให้บทเรียนที่รุนแรงแก่ตู้เสี่ยวชูด้วย หลังจากที่แยกย้ายกันไปแล้วเนี่ยต่อมาเนี่ยหลินเซียงหยวนก็พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อที่จะแนะนำบริษัทนักลงทุนให้กับเหลยยู่เจิงเพื่อที่จะเข้าร่วมโครงการไอ้เมืองบันเทิงนะคะแต่ว่าเหลยยู่เจิงพระเอกเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับหลินเซียงหยวนก็ทำให้หลินเซียงหยวนเนี่ยมาบ่นกับเจียงจิ้นค่ะแล้วก็ คือคิดว่าเดี๋ยวต้องไปหาเล่ยถิงนะคะพ่อของพระเอกเป็นการส่วนตัวเลยและขอให้เล่ยถิงชักชวน เหลยยู่เจิ้งเนี่ยนะคะให้ยอมรับคำแนะนำของหลินเซียงหยวนนี้เล่ยถิงค่ะเขาก็เลยสัญญากับเจียงจิ้นเพื่อนเขาว่าเดี๋ยวจะพูดกับเหลยยู่เจิงลูกเขาให้นะแต่อย่างไรก็ตามไม่ค่ะตรงนี้ผิดละ คือคนที่มาหานะคะคนที่มาหาเล่ยถิงก็คือหลินเซียงหยวนมาหาแล้วทีนี้ก็มาพูดว่าเนี่ยพระเอกนะคะลูกของเล่ยถิงเนี่ยไม่ยอมแบบเห็นด้วยกับเขาเลยสักโครงการเดียวที่เขาส่งไปนานแล้วก็ไม่พิจารณาด้วยนะคะเล่ยถิงคุณพ่อของพระเอกก็เลยสัญญาว่าเดี๋ยวจะพูดกับเหลยยู่เจิงให้แต่ก็อย่างไรก็ตามต้องให้ทำอย่างถูกต้องในการจัดการกับเรื่องนี้ จากนั้นภาพตัดมาที่ตู้เสี่ยวชูค่ะ เธอทำงานหนักทุกวันเลยนะคะ แล้วก็หลังจากเลิกงานเนี่ย เธอก็ยุ่งกับการไปทำงานที่บาร์เพื่อหาเงิน เมื่อกลับถึงบ้านเนี่ยนางก็เหนื่อยมากแล้วก็หลับไปเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพอรวมเงินแล้วนะคะ นางก็ยังคงแบบห่างไกลจากเงินที่นางจะต้องเอาไปจ่ายพระเอกนั่นเองนะคะ จากนั้นภาพตัดมาที่บ้านพระเอกค่ะเล่ยถิงคุณพ่อนะคะก็เกลี้ยกล่อมแถมบังคับให้เหลยยู่เจิงลูกชายเนี่ยแต่งงานกับเจียงฟ่านลู่ซะโดยเร็วที่สุดแต่ว่าเหลยยู่เจิงค่ะคือเขาไม่สนใจไงแล้วก็บอกพ่อเขาว่าเขาเห็นเจียงฟ่านลู่เป็นน้องสาวมาโดยตลอดจะให้แต่งงานกันได้ยังไงแล้วก็ตอนนี้เขาก็ยังไม่คิดเรื่องที่จะแต่งงานนี่เล่ยถิงค่ะคุณพ่อก็ถอนใจนะคะจากนั้นก็เลยเปลี่ยนเรื่องถามขึ้นมาว่าแล้วความคืบหน้าของโครงการเมืองบันเทิงมีปัญหาอะไรไหมถึงไหนหรือยังเหลยยู่เจิงก็เลยพูดขึ้นมาว่าเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ได้มองโลกในแง่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เขาก็เฝ้าตรวจสอบบัญชีงบการเงินของบริษัทอยู่จะได้รู้ให้ถ่องแท้ว่าเป็นอย่างไรนะคะจากนั้นค่ะเล่ยถิงก็บ่นกลับมาที่เรื่องแต่งงานอีกนะคะเขาก็บอกเนี่ยเขารู้ว่าทำไมเหลยยู่เจิงถึงกลัวการแต่งงานเป็นเพราะเรื่องแม่ของเขาใช่ไหมเขาถูกทอดทิ้งเมื่อตอนที่เขาเป็นเด็กโอ้โห เหลยยู่เจิงพระเอกนะคะพอได้ยินพ่อพูดแบบนี้เขาก็เงียบไปเลยค่ะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเขาไม่ต้องการพูดถึงอดีตที่น่าเศร้านี้ วันถัดมานะคะ เป็นวันเกิดของเศร้าเจินหลง ตู้เสี่ยวชูค่ะ เธอก็ซื้อเค้กนะคะ ซื้อเค้กวันเกิดแต่เช้าเลย แล้วเธอก็รีบไปไหว้เศร้าเจินหลงที่สุสานค่ะ ส่วนทางด้านเหลยยู่เจิงพระเอกนะคะ ก็บอกคนสนิทว่าเนี่ยวันนี้ยกเลิกนัดทั้งหมด เขามีธุระต้องไปทำค่ะ จากนั้นเหลยยู่เจิงก็ขับรถออกไปคนเดียวก็เหลยยู่เจิงก็มาที่สุสานเช่นกันนั่นเองนะคะ เขามองไปก็เห็นว่าตู้เสี่ยวชูมาก่อนแล้ว แล้วก็อยู่ที่หน้าหลุมศพของเศร้าเจินหลงในตอนนี้ แล้วก็เธอก็กำลังพูดคุยอยู่กับหลุมศพของเศร้าเจินหลงนั่นเองค่ะ คือตู้เสี่ยวชูนะ เธอก็ร้องไห้พร่ำเพ้อนะคะ เรื่องที่เธอไม่ควรจะบอกเลิก ทำร้ายหัวใจของเศร้าเจินหลงให้บาดเจ็บ เธอเสียใจมาก เป็นความเสียใจที่สุดในชีวิตของเธอ เธอไม่ควรจะคิดถึงเรื่องที่ป้าเศร้าบอกเธอ เธอควรจะทิ้งความรู้สึกที่มีต่อความคับข้องใจของคนรุ่นก่อนๆไป มันไม่เกี่ยวกับเราสองคนนะคะ คือตอนนี้เธอก็แบบรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็พูดต่อว่านี่เศร้าจนหลง จนหลงฉันเหนื่อยมาก ฉันเหนื่อยมากแล้ว ฉันรู้ว่าคงรักษาบ้านที่เธอต้องการจะซื้อไว้ให้อยู่ด้วยกันน่ะไม่ได้แล้ว เธอไม่ได้ปลูกดอกไม้ไว้เต็มระเบียงอย่างที่เธอเคยแบบออกแบบเคยพูดกับฉันไว้แล้วนะคะ คือประโยคทุกอย่างเนี่ยพระเอกได้ยินหมดเพราะว่าเขาแอบฟังอยู่ นี่ตู้เสี่ยวชูค่ะก็เอาหน้าของตัวเองอ่ะเข้าไปแนบกับป้ายหลุมศพของเศร้าเจินหลงนะคะ ฉากเนี้ยเศร้ามากเลย หนูหลี่ซินแสดงดีมากนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมดู คือเข้าไปกอดเหมือนกับว่าไปซบอยู่กับป้ายหลุมศพของเศร้าเจินหลงอะค่ะ แล้วอีกมือหนึ่งนะก็ลูบไปที่รูปภาพของเศร้าเจินหลง ก็คือแทบจะนอนไปบนแท่นแล้วล่ะนะคะ นี่ยิ่งตู้เสี่ยวชูพูดมากเท่าไหร่เนี่ย เธอก็ยิ่งเศร้ามากขึ้นเท่านั้น แล้วคำพูดของตู้เสี่ยวชู แล้วก็เสียงร้องไห้ของเธอเนี่ยก็ทำให้ พระเอกนะคะ เหลยยู่เจิงเนี่ยอึดอัดมาก แล้วก็เดินไปหลบอยู่ก่อนค่ะ หลบอยู่หลังพุ่มไม้ อีกสักครู่ต่อมานะคะ นางเอกค่ะ ตู้เสี่ยวชูก็เดินแบบโดดเดี่ยวอ้างว้างออกไปจากสุสาน โดยที่ไม่ได้สังเกตว่าเหลยยู่เจิงก็อยู่ตรงพุ่มไม้นั่นแหละด้วยนะคะ จากฉากนี้เนี่ยก็ทำให้พระเอกรู้ความจริงค่ะ เรื่องที่นางเอกบอกเลิกกับเศร้าเจินหลง เพราะว่าเรื่องราวของป้าเศร้านะคะ ป้าเศร้าก็คือเศร้าไข่เฉวียน แม่ของเศร้าเจินหลงนั่นเอง ก็รู้ความจริงแล้วค่ะทีนี้ค่ะ ตู้เสี่ยวชูเนี่ยก็ได้คิดพิจารณาหลายครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ตัดสินใจค่ะว่าจะยกเลิกข้อตกลงเรื่องการพนันเรื่องบ้านกับเหลยยู่เจิง ก็เธอก็เลยมาพบกับเหลยยู่เจิงที่ห้องทำงานค่ะ แล้วก็บอกว่าเธอมายอมแพ้ โดยสมัครใจ แล้วก็ยื่นใบลาออกโดยตรงกับเหลยยู่เจิงนะคะ เหลยยู่เจิงก็บอกว่าเนี่ยตู้จอเจียคือคุณตู้ คุณจะลาออกก็ควรไปลาออกกับคุณหนิงก็คือผู้จัดการหนิงที่โป๊หยวนอะแต่ไม่เป็นไรเอาใบลาออกไว้กับผมที่นี่ก็ได้ แล้วจะแบบเลิกยอมแพ้ไปอย่างนี้ง่ายๆเลยเหรอ ไหนบอกว่าจะสู้ไง ตู้เสี่ยวชูได้ยินก็เลยพูดขึ้นว่าก็เธอเหนื่อยมากแล้ว แล้วเงินมากขนาดนั้นเนี่ยฉันไม่มีทางหามันได้ทันภายใน1เดือน คือฉันรู้ตัวเองดี ก็เธอก็เลยยอมแพ้นะคะ จากนั้นตู้เสี่ยวชูก็เดินออกไปค่ะ หลังจากนั้นนะตู้เสี่ยวชูก็บอกกับฉินเฟยแล้วก็ซือฉีว่าเนี่ยเธอจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เมืองอื่น ทีนี้ค่ะซือฉีนะคะก็รีบบอกให้ฉินเฟยอ่ะไปเกลี้ยกล่อมเจ้านายหน่อยไปเกลี้ยกล่อมเล่ยยู่เจิงทีสิ แต่ว่าฉินเฟยก็บอกเขาก็จะทำอะไรได้ เขาทำอะไรไม่ได้หรอก ก็ในขณะที่พวกเขานะคะกำลังนั่งคุยกันอยู่ที่บ้านอย่างหดหู่นั่นน่ะ ก็มีคนนำของมาส่งค่ะนำพัสดุมาส่ง เมื่อตู้เสี่ยวชูเปิดออกดูนะคะ ก็เห็นว่าเป็นสัญญาซื้อบ้านค่ะ พร้อมทั้งกุญแจบ้าน แล้วก็พร้อมทั้งบัตรเชิญนะคะ ให้กลับไปทำงานที่โป๊หยวน โดยที่ผู้ส่งก็คือเป็นพระเอกนั่นแหละค่ะ เหลยยู่เจิงนะคะ ตู้เสี่ยวชูก็ดีใจมากเลย จบตอนที่ 10 แล้วนะคะ <laughs> สนุกดีเรื่องนี้ ยกเว้นนิสัยของซือฉี แล้วก็ความซื่อบื้อไม่รู้จักคิดของฉินเฟยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ 11 นะคะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ